ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ตัวคูโบต้านะครับ ตัวนี้ Rt80 นะครับ ที่ทำวันนั้นนะครับ เราสั่งชุดฝาตะแกรงนะครับ ซ้ายขวานะครับ กล้องแพนมาได้รอบๆเลย ตัวนี้สวย สวยงามนะครับ ตะแกรงนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ก๊อกน้ำมันเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วตัวนะครับ โคมไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเราล้าง เดี๋ยวมีคราบน้ำอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวตากแดดให้มันแห้งนะครับ ตัวนี้เดิมๆอย่างที่บอกนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก็เป็น Rt80 รุ่นใหม่นะครับคูโบต้านะครับ สวยไม่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test ให้ชมนะครับ เปิดน้ำมันนะครับ ไฟหน้าออกปกตินะครับ มีสูงมีต่ำนะครับ ปิดนะครับ เปิดนะ ก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวมาฟังรอบต่ำๆนะครับ สังเกตได้นะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ เดินเบาได้ดีนะครับ เดินเบาได้อีกนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ชุดสายน้ำมันเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดน็อตนะครับ เปลี่ยน เพื่อความสวยงาม พร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ 8 แรงนะครับ Rt80 นะครับ ก็สนใจทักเข้ามาได้เลย ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการนะครับ กดติดตามทางร้านได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้งแฟนเพจ Facebook YouTube TikTok นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับคูโบต้ามือสองสวัสดีครับ